ครับ สวัสดีครับ พบกับอิแตะพาซิ่งครับ ครับ มาเบิ่งทีมงานของบ่าวเพิ่มลาว ทีมงานแถวบ้านผมก็ประมาณนี้ครับ คันหนึ่งสิมีอยู่สามสี่คนครับ ช่วยกันเก็บข้าวข้างคันไถนาครับ ข้าวที่รถเกี่ยวมันเก็บบ่หมดนะครับ ข้าวที่มันล้มพาดข้างคันนาครับ แถวบ้านนี่ก็ แถวบ้านผมสิเป็นลักษณะนี้ครับ ทีมงานจะช่วยกันเก็บจั่งซี้แหละครับ เจ้าของนานี่รอตากข้าวอย่างเดียวครับ ช่วยกันเก็บ นี่ครับบ่าวเพิ่ม หัวหน้าใหญ่เพิ่นครับ ทุกปีครับ รับเงินแสนครับ นายหน้า หางานเก่งครับ บ่ขาดมื้อละ ขั้นต่ำก็ 40 ไร่บ่ขาดครับ สูงสุด 70 ไร่ครับ ฮอด 5 ทุ่ม 6 ทุ่มครับ ถ้าข้าวลมแฮง ข้าวเกี่ยวได้ ข้าวแห้งครับ อิแตะพาซิ่ง ยูทูบ ถ่าย นี่ครับ ทีมงานของบ่าวเพิ่มครับ บ่าวเมน นั่น ทีมงานของเพิ่น ประมาณนี้ครับ แถวบ้าน เจ้าของนาบ่ต้องยากเลยครับ คันตอกคันแทก็ขุดให้หมดครับ รถเกี่ยวก็เกี่ยวไปครับ ฮอดฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวก็สิประมาณนี้ครับ แต่ว่าของทีมงานบ่าวเพิ่มนี่ลาวก็แบ่งพูดแบ่งหยังลาวก็ได้หลายอยู่ครับ แต่ละคน เพราะว่าลาวหางานเก่งครับ 1,000 ไร่นี่บ่ขาดครับ ฤดูกาลหนึ่งครับ ปีที่แล้วลาวได้อยู่ 1,200 กว่าไร่ครับ แต่รถข้าวยังมีเต็มอยู่เด้ครับ แต่ว่ารถ เจ้าของรถเพิ่นตีอยู่ประมาณ 1,000 ไร่นี่ เพิ่นก็สิกลับครับ ไปหาเกี่ยวแถวอื่นเพิ่น เฉพาะโซนแถวบ้านนี่เพิ่นกะเอาแค่มาลงก็ได้ 1,000 ไร่แล้วก็สิกลับจั่งซี้แหมครับ กลับไปหาเกี่ยวทางอื่นแหน่ หาในหน้าใหม่แหน่จั่งซี้แหมครับ ลาวกะไว้ประมาณ 1,000 ไร่ประมาณนี้ครับ แถวบ้านผมนี่ก็หัวหน้าเพิ่มเพิ่นก็หาได้อยู่ประมาณ โอ้ ลาวเก่งครับ หางาน บ่เชิงว่าหางานดอกครับ ก็ติดต่อ เขาติดต่อลาวก็ลงเกี่ยวต่อเลยครับ มื้อหนึ่งลาวยืนต้นอยู่เฉพาะที่ก็ฮอดมืดฮอดเดิกก็ได้อยู่ประมาณ 50-60 ไร่ครับ ลงแบบบ่ย้ายรถนะครับ ลงกวาดเลยแล้วก็มื้ออื่นมีบ่อนใหม่ก็ไปครับ ย้ายรถเกี่ยวไปลงบ่อนใหม่ ทีมงานลาวก็เห็นอยู่สามคนครับ เก็บข้าวข้างคันนาครับ ทีมงานนี้มาทุกปีครับ ติดต่อกัน 4-5 ปีที่แล้วก็มาครับ มาหาบ่าวเพิ่มครับ หัวหน้า มาได้ 1,000 กว่าไร่ก็ไป เก็บข้าวบางๆ แล้วก็ข้าวเหลือน้อยแล้วก็ย้ายได้ 1,000 กว่าไร่แล้วก็ไปลงบ่อนอื่นครับ เถ้าแก่โซนภาคกลางลาวมา ข้าวบ่ล้มครับ ยืนห่างๆ แต่ได้ฮวงครับ ได้ไปเทแล้วครับ 4 ไร่อุ้มหนึ่ง นี่ก็เหลืออีก 4 ไร่ นา 8 ไร่ครับ ผมก็มาขับรถแก่ข้าวให้เขา ก็บ่ทันได้แก่พอเที่ยวครับ เพิ่นใช้รถอีแตนแก่เอาครับ ได้ไปเทแล้วอุ้มหนึ่ง เพิ่นบ่เอาหกล้อครับ เพิ่นใช้รถในบ้าน ผมก็นั่งอมขี้แข้วเล่นเซยอยู่ครับ โอ้ย สิได้ให้เจ้าของรถเขาจักบาทบ่น้อมื้อนี้ ผมมาแทนเพิ่นสองมื้อ พุ้น เพิ่นเอาข้าวไปลงแล้ว แล่นมาแล้ว โอ้ ถือว่าลงได้เร็วครับอีแตน ก็คลิปนี้ก็เบิ่งกันยาวๆ ครับ จนจบเกี่ยวข้าวพุ้นแหละครับ 4 ไร่นี่ ซูมอย่างเดียวครับ ย่างบ่ทันครับ มีแต่อิแตะครับ ใส่เกิบอิแตะมาครับ บูทบ่ได้ มาขับรถดำแทนเพิ่นแก่ข้าว มื้อนี้ก็หัวหน้าสัญญาถาวรก็จักตกไสครับ บ่ได้โทรหากันเลยครับ คันนั้นก็ปิกอัพครับ แก่ข้าวนี่ขาลากเลยครับ เอาข้าวลงจากปิกอัพนี่ โอ้ เพื่อจะได้เงินเขาไร่ละ 50 บาทก็เติบหนึ่งอยู่ครับ คือว่าแหละชีวิตรับจ้างเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีกิน ได้ 5 ได้ 10 ตื่มกันไปก็ถือว่าได้ครับ รายได้ ส่วนนี้ก็เก็บเกี่ยวก็บ่ทันหลายปานใดครับ ข้าวบ่ทันสุกดี รถเกี่ยวก็เห็นแต่สักอยู่คันนี้คันเดียวครับ ฝั่งนี้ เก็บนี่แล้วเพิ่นก็สิไปถื่นอยู่ จากคำผงก็สิไปโนนสันครับ โนนสัน หน้าบ้านโนนสัน แต่ที่อยู่บ้านคุ้มดินครับ เก็บอีก 50 ไร่เพิ่นว่า โอ้ ภาพอาจสิสั่นแหน่เด้อครับเอ้ย เมื่อยแขนเมื่อยมือแล้ว พุ้นเจ้าของนา ออกมาได้แต่ยืนแนมรถซื่อๆ ครับ บ่ต้องยาก เขาเลาะคันนาครับ ทีมงานเขาจัดให้ ระวังแต่หน่วยบักพร้าวแหล้ว มันมีต้นบักพร้าวนำครับ นั่นครับ เจ้าของนาเสื้อขาวๆ เลยครับ ซื้อเอ็มร้อยกาแฟมาให้แล้วก็ถ้าตากข้าวอย่างเดียวครับ สบายแถวนี้ ของทีมงานละบ่าวเพิ่ม ลาวเฮ็ดจั่งซี้ ลาวก็งานลาวหลายครับ เจ้าของนาบ่ต้องมายากนำครับ ว่าแต่ทีมงานรถเกี่ยวทางใดก็อาจสิเป็นคือกันแหละครับ คล้ายๆ กัน เก็บข้าวข้างคันนาออกให้เจ้าของนาครับ เขาก็ปีหน้าฟ้าใหม่ก็สิได้ใช้บริการคือเก่าครับ ถ้าเฮ็ดดีครับ เฮ็ดดีก็มีเจ้าของนาติดใจก็ใช้บริการอีก ฮอดเวลาเก็บเกี่ยวก็ลงให้แหน่เด้อ เจ้าของนาบอกว่าแค่นั้นแหละครับ หาซื้อเอ็มร้อยกับควายมาให้เป็นสินน้ำใจครับ ศักดิ์พัฒนาตากลม ตาว่าแต่เขียดอีโม่ครับ เกี่ยวดีเกี่ยวคล่อง รถ 3 ปีครับ ถามเจ้าของเพิ่นมาเบิ่งหนึ่ง รถ 3 ปีครับ ระวังโพนนะ ระวังโพนนะ นั่นโพน โอ้ เห็นกบน้อยอยู่ครับ สามสี่โต แต่บ่ได้เอาบูทมา โอ้ ได้ไปจับกบน้อยไปตำป่นอีก แจ่วผักลืมผัวลืมเมียนี่ โอ้ย เป็นตาแซ่บ ว่าสิถ่ายเบิ่งก็คงสิแนมบ่เห็นครับ กบกำลังกระดูกอ่อนๆ ครับ ไปแล้ว โอ้ ว่าสิให้เบิ่งยาวๆ ก็มันสิยาวไปโพดครับ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับ ขอบคุณครับ